จ้าอะไรจ้า อะไรนะจ้าบ่ได้ยากสบายดีพี่น้อง บ่ได้กันมาพาปากกระบอกเที่ยงให้เที่ยงหน้าแล้วก็บ่ได้ไปที่ใดเนาะบ่ได้เลาะป่าแต่ทางใดเนาะเออพาปากกระบอกขวจ้ะพี่น้อง
จ้าสวัสดีจ้า เจ้าคือบ่เอาเคียงนั่นซะ
สบายพี่น้อง สบายสบาย
มันบ่เห็น
เฮ้ย
เออมันเป็นพอเลี้ยวหา
สบายพี่น้องมีคนสิพามากระบอกให้กิน
มันเป็นเซียนเลยตั้งมันเป็นหนังเลยไปฆ่าไปตูกับ
มันบ่
ได้จัง
ปั๊บโลด
มีเฮียกระ
บ่เห็น นี่
เออพูดแม่นบ่แม่นไหม
เคียงน้อยมีอยู่บ่ปุ๊บ
กูไกล
ว้าย เคียงน้อยเฮามันมีอยู่นะ
โอ้ยโหลดคลิปบ่ได้
ข่อยหาอยู่มันบ่เห็น
นี่เด้เจ้าวันตั้งนั่งบ่นี่นะเดี๋ยวเอาเคียง
มา
ไปนะ ไปซื้อบัตรเติมเงินเมื่อคอยผูก
ผู้
คอยบอกให้ซื้อตั้งแต่อยู่บ้านคือบ่ซื้อแต่เท้า
เออ
เขาจะเติมบาทเดียวเขาจะลิ้น
เออ ตีกันเลยตีกันเลย
เขาจะเติมแสนบาทเดียวโลด
เติมให้นะคือละ19,000เติมเป็นแสน
มันบ่ได้คุ้มได้เติม10,000
น้ำ บ่ได้มีเงินสิเติมเป็นแสนได้นะ
เอาแหนดินเลยเอาแหนหญ้าเลยได้บ่
โอ้ยเงิน200นี่เขากับซื้อ 150
ถ้ามีเงินอยู่ 200นะน้ำนะ
ถ้าข่อยนี่เด้มันมีเดียวกับปล่อยเอาที่อ่ะเลือก
เอามันมีเน็ตบอก เอามาเดี๋ยวไม่ป้อนนะ
พามากระบอกพี่น้องมาเด้
ปล่อยบ่ได้เป็นเฮ้ยปล่อยเอาเด้อ
เอามา
อกินน้ำกัน พาแล้วจะขวให้มันหวานจ่อยๆลงหาปีแข้งผู้ จ้าบ่ได้ตายอึดแต่อยากบักกะบก งัวงัวมังงัวอันเคี้ยวๆแล้วกา
ขี้ อย่าเอาเขียวแล้วมันขี้ออกมา
กล่องลิ้นร่อนอยู่ โอ้มันบ่ได้กลืนเด้องัวน่ะเด้อ
กืนนั่นแหละ
กูน่าจะมาเสื้อมาของลาตุย
มาเจ๊เตยมันก็กืนแล้ววะเนาะ
บ่ได้กลืน
คือหยัง
อันนี้นี่
มันเคี้ยวแล้วมันเอาออกมา
มันบ่ได้กลืนมันแก้วมัน
เอามันคือบ่กืน
มันไปเชื่องไว้ในกระแตแก้มมันก็มาเมื่อค่ำมันก็นอนเล่นละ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 
เออ
เออ มันแน่นะ
เออ มันบ่ได้กลืนนะจ๊ะกลืนก็ฆ่าคอตายเด้อ
มันเว้าหูคอนบอกกว้างๆหนึ่ง
โอ้ยก็ฆ่าคอเราจะตุ๋ยบักกะบกนะ
บ่ฆ่าคันมากระโดดนั่นจังฆ่า
เอา ก็เดี๋ยวสิ
<laughs>
เดี๋ยวว่าสิ
มันกระโดดนะมันจะฆ่าข้องูแล้วมันตาย
มัน เอาอันกะฆ่าคือกันบักกะบกนะก็ได้บ่เห็นบ่เขาเอาไม้อันทางไปแล้วล่ะยันงัวอันตายย้อนบักกะบกไปแล้วล่ะตายย้อนอันไม้ทางหัน
เฮ้ยมันคือบ่มีรหัส
ยังบ่มีรหัสเออ
นึ่ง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 นั่นไปเขาเฮ็ด
รหัสอีหยัง
หนึ่งจักโต
เขาเฮ็ดเลข18โตเขาเฮ็ดนะมันก็ขึ้น
4 6 6 1 8เหรอ ใครเฮ็ดให้
จากแรกเขาเฮ็ดเขาเฮ็ดทางเขา
ได้ <laughs> เอาวันนี้ใช้มองมีสัญญาณ
ได้บ่ ได้อยู่
ได้อยู่น่ะเห็นไหมน่ะ ได้ก็สิให้กันแต่เฮิงโหลดคลิปบ่ได้
น้ำจะก็มาเปิดอะที่จะอยากเล่นกับของข่อยนี่
เม็ดเขาบ่ได้ตายอึดตายอยาก
น่ะเห็นบ่น่ะโหลดคลิปคือแน่
พี่น้อง
นี่ใส่น้ำเย็นนะวันลานเอามาให้นะเฮ้ย
ที่ลงคลิปซ่าบ่แม่นหยังเด้อ
เด้
บ่มีสัญญาณ
ใครมีเทคนิคดีๆในการผ่าหมากกระบกพี่น้องแนะนำแน่จ้าเฮ็ดได้ผ่าได้จังสิง่ายเนาะจังสิบ่เสียวใส่มือ
พอตีนโท
มันบ่ลีลงเฮ้ยมันบ่แห้ง
เพื่อ รถเจ้าผู้อยู่ม้อยเขายืมเนี่ยเขาจะเข้าบ้านนะ
เอาตู้ออกมาเลยเด้อเจ๊ตุ๋ย
เนี่ยอาจารย์สิเข้าบ้านของเขาน้ำเลย
เออไปซะมา
นะ
เอามาเงินนะเท้า
เอา เข้าบ้านก็เอาเงินอีกบ่
เอา อันนั้นอยากได้บัตรเติมเงินเอาบัตรหนึ่งเนาะ
เออ10 บาทพูดแล้วกันเอาในก็ได้
50,000มือขอดูอะไรไปนี้ เฮ้ย
10 บาทจะไปมีเงิน200เงินเดือนจะกับท่านได้ออก
เด้เงินในเท่าของสนะเฮ้ย
อาร์ตมือไรจะสิออก
จักแหละบ่มีกำหนด
ไปเอาเงินนะบ่อาร์ตไปโลด10 บาท
เด้ในธงนั่น
ต้องเฮอมันครบเดินทางได้บ่
ลูกมาเดี๋ยวเงินแสนเสีย
มันสิได้อยู่บ่เลย มัน12ผู้ใดเฮ้ยเขาขายนั่น
12,000ผู้ อย่าซื้อ
น่ะ
เนี่ย
2,000ก็มีค่าค่อย
เนาะ 12หรือ14ค่ะ
บ่ฮู้จักหักคันเงินบาทอะ20 บาท
น่ะ เขาบ่ได้หลาย10ใด
เอาเงินบาทไปซื้ออันนึงไป
ซื้ออันเดียวนี่ก็พอ
20 บาทนึง
คันบัตรคันเงินกีบ
เจ้ายัง ได้10 บาท
แต่ว่าอยู่ห้างอีตู้นี่จะว่าได้วันละ10,000ไปจังเขาไปซื้อให้
ก็ถือไปเบิ่งเฮ้ย
10 บาทก็เจ้าก็เบิ่งไม่แสนเศร้าพุ่น เฮ้ย กินหลายโพด
เอาก็หาก็คือกำไรเฮ้ย
กำไรกับกำไรรอดคือ
คันอยู่ห้างอีตู้นั่นบ่จัก
เจ้ากะฮู้อยู่บ้านนาว่านั่นร้านค้ามันอืดเป็นแพง
เพลงอันอื่นบัดมาขายมันกินนะไม่ได้ขาย
เฮ็ดแต่คำบักโนนคันซื้อบัตรละ10,000แล้วก็ลงซื้อบัตรละพ่ออีเจเฮ้ยแต่แถวบ้านมันบ่ได้เขาว่า
ไก่ยังมากมายมีหาน้ำอ้อยนี่ก็มี
แต่เขาไปพูดไปก่อนดู
ฮานอยกับ10 บาท
เอาผู้สาวเขาอยู่ทางไหน
ผู้สาวเขาสิให้ผู้สาววันนั้นเอาคือฮะ
ฮานอยอะไรกับ 15
เฮือนหลังไหนเฮือนหลังไหนจะโทย
ไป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 สิข่าวกันนะ
เออ
ว่าอะไรอยู่เห็นหูไหนแย่
เอาตู้กันออกมาเลยเด้อ จากในนั่นแล้ว
มาเงินอยู่ที่ใต้นี่
ในธงนั่น
ละตู้กุญแจ
บ่เงินแสนนะไว้โลดไว้ซื้อบาท
เออ
9 บาทบ่
เออ
ไปซื้อมาม่ามาลวกนี่
เออ
เนี่ยจะค่อยซื้อดอก
หมอแหกแต่กระโปงอันนี้ก็ได้ออกมาอีกแล้วเนาะ
นี่อยู่
เอาไปเพอแน่ซื้อแป๊บชี่มาค่อยกินแน่
ลงพ่อ
เออน่า
นั่นนี่
อยากกินแบบทีอีกแล้ว
เออ
เงินให้ว่ามี
เจ้าว่าบ่มีติเงินเขาเป็นล้าน
เออ
เออ
เป็ดขายเป็ดขอยก็ได้เลยล้านหนึ่ง
ขายเฟซเขาก็ได้2-3 ล้านแหละ
ถ้ามีผู้ซื้อ
เออ
ค่อยผู้ว่ามีแนวขายนี่ค่อยผู้ที่ขายลองขายแต่ยีตัวเองเขาบ่ได้ขายบ่มีได้เงินหลาย
ไม่ขายอยู่บ่แม่นตีบ่
มีแต่อยากแถมมีแต่อยากตื้มไปครับเว้ย
มีแต่ยักตื้มเมื่อเขาเพิ่นบัด
สามคนร้อยเจ้านั่นดิ
สามคนร้อย
แต่บ่ได้มีขายดอกมีแต่นี่บ่มีคุณค่า
เพิ่นน่ะจ่ายเขามื้อละ100เดี๋ยวนี้นั่น3 คน 100
อือย่างกายบ่สุเจ้าสิย่างเขาบ่
งานเขาเรา เอาผ้าผ้าผ้าอุ้ย
จะเตรียมคั่วรถน้ำ
สบายดีจ้า
จะเตรียมคั่วรถเจ้านั่น
โอ้ยเมนเพิ่นนะ
เอาไปปิ้งได้ไหมเฮ้ย
อืม
ยังไม่หิวเลย
จะไปอ่อนๆก่อน
โอ้ยจักสิไปทางไหนเด้
ก้นกบกระท่อแล้วเนาะเฮ้ย
ก้นกบกระท้อนหัวไร
ก้นกบกระท่อแล้วพี่น้องเอ้ยท่อแท้ซะเหลือเกินเนาะ
ไปมองไหนเขามีแต่มันเข้าหา
เขาหาเบิดแล้วจ้าบ่คือช่วงอันเขาเกี่ยวข้าวบ่ทันแล้วนะเนาะ
อืม
ไปบ่ได้ก็ฮู้ได้ก็ฮู้นั่นพี่น้องเอ้ยอันนี้ละโอ้เขา แล้วบ่ได้เข้าไปหาเลาะเบิดแล้วจ้า
เขาเหลียวบ่ได้เนาะ ที่ย่างกับบางทีกับผู้เจ้าหน้าเขาเด้
เออ
หน้าไผหน้ามัน
แต่สีว่าอย่าก้นเบิดเด้อเจ้าว่าให้แน่อะโอ้ยว่าขนาดจะผู้อยู่ในนี่สิก้นก็ยังบ่ม
ใส่เสื้อสีลงมา
ี ถ้านะเพิ่นเมื่อเพิ่นว่าให้คือว่า ถ้าละบ้าวเพิ่นนั่นแล้ว ลงกรุงเทพก่อนจะสิขึ้นมาเพิ่นว่า เนาะ
พอก็ได้พอมาวิ่ง โอเค
อันนี้น้องลีโอ
บัดพอแล้วบ่มาบ่
บ่ โอ้ยโอ้ย
พออันในเที่ยวมาลาเพิ่นยังจองอยู่เนาะ
คนละคนนะเฮ้ย
ฮะ
อันนี้ก็ผู้หนึ่งอีกได
กันนั่นแล้วจะเพิ่นยังอยากจองผู้นี้นั้น
เออ พูดโพงโมงมาแต่งเนาะอยู่สิได้สิยาพูดก็ได้เฮ้ย
เออ แต่ว่าสิเสือมาไปเพิ่นเมื่ออะไร
หมดเวลาเสื่อมแล้วจ้า มาอยู่หัวหน้ากะบ่มีฮอดสัญญาณพี่น้องเอ้ย
อึดสัญญาณ
อึดสัญญาณแฮงจ้าสิโหลดคลิปก็ต้องได้เข้าบ้านพุ่นเด้อ ไม่มีสัญญาณตอบรับนะจ๊ะทุกคนเนาะ
พ่อใหญ่สอนไปใส่ว่ามื้อนี้
มิดซอยมอย
พ่อใหญ่สอนนอนหน้า
ขายนกเบิดแล้วก็มิดซอยมอย นะจ๊ะ
โอ้โป้งเพิ่นว่านี่เบิดบ่100โตพุ่นน่ะ
เบิด เบิดจ้า อีก2 ทิศคือว่า
3 โต100
อีก2 ทิศนึงจะได้ขายใหม่เนาะนกเพิ่นเกิดยังบ่ทันได้ใหญ่เทื่อจ้า
บ่ได้ไปเบิ่งเทินห้างมัน
โอ้ย บ่มีหั่งเด้อเฮ้ย
บ่เบิ่งคอกบ่เราเลี้ยง
เออก็ขอบ ลาย
แต่เจ้าไปแล้ว
ไปแล้วขอไปเบิ่งมาแล้ว อบใส่นั่นนะ ไข่มันก็ได้ บ่ได้พ่อมื้อก็แล่นเลยได้นกมันนั้น
ค่อยบ่ได้อันให้เป็ดไข่หลายๆไปฝากเพิ่นอันเว้าให้ เพิ่นสิคิดเท่าใด
อืม
ให้แม่มันฝากเองมันออกบ่พร้อมกัน
เออ เอาบ่พร้อมกันแล้วก็บาดเอาไปใส่แล้วก็บ่ได้อยากว่าแม่นลูกเจ้าของเด้อ แหบซ้ำ
บ่ได้ให้แม่มันเลี้ยงเลย ไข่อีแล้วได้3-4แม่ก็จะเห็น อันไก่บ่ซะเมื่อกี้มื้อเช้าไปโน่นกับบ่อันพักแล้วผม
โอ๊ ยๆๆๆ อืม
บัดนี้มันมาไข่ใหม่อีกแล้ว2แม่3แม่
ยังเหลือจักโตบัดนี้นะ
เป็ด5แม่ พักอยู่แม่หนึ่งยัง4แม่กำลังไข่
ตัวผู้นะยังตัวเดียวนะ
เออ เขาว่านั่นปกติน่ะเป็ดนะผู้หนึ่งอะแม่10โต
โอ้
เขาเลี้ยงซะเขาเลี้ยงได้ แต่อันนี้ให้น้อยเดียว
แล้วให้แล้วหน้านะครับพากันเฮ็ดงานอยู่ลุ้น
จะเฮาที่จะสิไปทางใด
<laughs> บ่มีทางไปจ้าไม่มีตังค์หนอ
ถ่ายคลิปนี้กันจักสิถ่ายเด้อแต่ละมื้อ
เออ คือหาแนวถ่ายก็บ่มีพี่น้องเอ้ยสิเลาะป่าก็บ่มีแนวให้เลาะ เลาะทุ่งก็
สิไป คันสิไปอันอิหยังก็ไปท่องเที่ยวไปอิหยังคือเขาก็บ่มีต้นทุน
บ่มีทุนจ้า อยากจะพาทุกคนไปเที่ยวอยู่เด้
อยากไปได้แหละอยากไปแบบว่าไปบ้านนั้นบ้านนี้ไปถ่ายวิถีชีวิตบ้านเขานะ
อ อืม
คือเขาบ่สุกไปคือเขาเบาอันไป
แต่เราไม่มีต้นทุนไง ก็เลยอยู่แต่ในบ้านนะจ๊ะทุกคนเนาะจังได้ก็
อยากไปเบิ่งตอนเด็กน้อยตามเข้า
ผูก พู้นแหละสารวันพู้นแหละเออบ่แม่นสารวัน
บ่แถวเหนือนะเฮานี่
อัตตปือพู้นก็มีอยู่ในวิระบ่ได้มีบ่
มีเบิดแถวนี้นี่เดี๋ยวเขาบ่เตียงบ่าวนี่ไปก็มีแต่ตำคือกัน
แน่
แถวเมืองส้นนี่ เซโปนก็ได้เซโปน
โอ๊ยๆๆๆนี่สิเอามือจัก
นิ้วมือขาดเด้ เฮ้
เทื่ออยู่ในเบิ่งนี่ พามากระบกนะพี่น้องเอ้ยแต่น้อยนะเป็นเข้ตเป็นเขตเป็นเขตอยู่เดี๋ยวนี้
อันเด นิ้วมือค่อยละเอ็นขาด นี่ขาดเลยนี่
โอ้
เป็นจ่องเลย
พามากระบกนี่ได้
เออ
โอ้
ข้างนึงอะซับหอย
อืม
แวกไปเลยนะ <laughs> ได้สองนิ้ว
โอ้
ให้สองเล็บ
อันนี้เป็นห้อยไอ้หนึ่งผ้ามากระบกนี้นี่ตอกแตกแล้วก็ขี้เข็บคก
กับปลากอกนะมากอกเข้าในภาคกินในมัน
อืม มันก็เลื่อมนะ
ตะเล่นจะอีกเป็นแป้วอีก
อืม
โอ้ย
มันต้องเป็นแป้วนะจ๊ะทุกคนมือไผบ่เป็นแป้วนะ
ดื้อแฮงเด้อตอนยังน้อย
บ่แม่นนั่นเด็กบ้านนอกเด้อคันมือไผบ่เป็นแป้วนะเด้อเด็กบ้านนอกน่ะคู่คนนะจ๊ะทุกคน
ซ้ำกับว่ากูคน
อืม พามากระบกกินจ้า
คือว่าแล้วหมากกระบกบ้านข้อยบ่ค่อยมีเนาะมันอึด
อ้าวบ่มีหอกกบกระบก
บ่มันเป็นมีแต่ดอก
ผู้
แถวบ้านน่ะบ่ได้มีแต่กกบก
อ้าวมาบ่มีกงเอียง
มีแต่กกมักแหนมันเหม็นนั่นแหละ ต้นแหน
บ่จัก
มากสิคล้ายกันนี่แหละ
ฝนสิตกบ
ต่กโลด
คือมืด ตกมาแน่เนาะเกี่ยวข้าวแล้วแล้วพาบ่ตกเด้อฝนนะ
อืม
บัดยามเกี่ยวข้าวน่ะตกดีดี บัดเกี่ยวแล้วก็แดดเปรี้ยงเปรี้ยง
เกี่ยวข้าวบ่ฝนร้อยละ10ก็ฮอด <laughs> มาดำนาร้อยละ80ก็บ่ฮอด
<laughs> มีจีรีบ่
<laughs> มิดจีรี
<laughs>
ร้อยละ80
80% ยังไม่ฮอดเด้อหญิหนึ่งก็บ่มีพี่น้องเอ้ย ไปเกี่ยวข้าวน่ะโอ้ยบ่แต่ขึ้นเปอร์เซ็นต์ละแม่นมาโล
ร้อยละ80บ่ฮอดร้อยละ10ฮอด
จากแนวจะ หาเบิ่งบัดอันก้นมันอีกนี่เดือน2นี่
สองก็มาอีก
ซ้ำสิตก
มันค่อยอันตาก
คืออยู่อันบ่อนคอยอยู่อันปีกายนี่ ตกคู่มื้อตกก็บ่ได้ตกค่อยตกแฮง
มันภาคใต้นะมันฝนดีอยู่แล้ว
มันติดกับปากซองเด้ อยู่เหล่างามจ้ะ
ภาคกลางยังธรรมดาอยู่ภาคกลาง ภาคใต้กับภาคเหนือนี่ฝนมักเข้า
โอ้
อย่างแม่นว่าจุกดีมื้อนี้น่ะ
เออ
พูด
โอ้ แต่เช้าผู้ใดมื้อนี้นั่น
<laughs>
อึนอยู่ เอ๊ะ ได้แล้วน้อยหนึ่งพี่น้อง นี่จ้าได้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยก็ขอเก็บภาพบรรยากาศภาพบักกะบกไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะจ๊ะทุกคนสบายดีจ้ามากระบกจ้า
สบายดีเด้อ